กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเสรีสุวรรณภานนท์ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ขอนำเรียนท่านประธาน เกี่ยวกับการ พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกกฎหมายบางฉบับ ที่หมดความจำเป็น หรือซ้ำซ้อนกับ กฎหมายอื่นพ.ศ. ซึ่งในการรายงานนี้ กับผมขออนุญาตให้ ท่านดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรม เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำรายงาน และรับผิดชอบ เป็นผู้รายงานการศึกษาร่างฉบับนี้เพื่อให้ที่ประชุมได้ทราบ และเป็นข้อมูล ให้ที่ประชุมประกอบการพิจารณา ต่อไปจึงขออนุญาตให้ท่านดิเรกฤทธิ์ รายงานต่อท่านประธานและที่ประชุมครับขออนุญาตครับ